วันนี้ ขออนุญาต นั่ง ห้อยเท้า ปวดเอว รู้สึกว่า ไป โบอ่องเมื่อวันที่15 15 16เราไปจำวัดช่วงจำวัดมันพลิกยังไงไม่รู้มันเลย เอวมันก็เลย รู้สึกมันจะมีอาการปวดเอว เหมือนเส้นมันจะจมอะไรลักษณะอย่างนั้น วันนี้วันที่19ก็ยัง ไม่ค่อยถึงดีมาก แต่ว่ายังนั่งนานๆก็ยังปวดอยู่ก็ต้องนั่งให้ตัวให้ตรง ก็เลยต้องนั่งห้อยเท้า นี่แหละ สังขารมันแก่แล้ว มันก็เปราะบาง สังขารแก่เปราะบาง จะ ฉวับเฉวียงหรือว่า ว่องไวคล่องแคล่วอะไรต่างๆไม่ได้ จะลุกจะเดินจะเหิน จะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังเลยทีเดียว ความแก่ความแก่ ความแก่ มันแก่เหมือนไม้แก่ก็ดี ทีนี้คนแก่ สัตว์แก่เนี่ยมัน ทุกทนภาพหมดเลย มันความแก่มันไม่มีดีตรงไหนฮะ มีแต่จะเรื่องบ่อนทำลาย โดยส่วนเดียว ฉะนั้น อะไรก็ไม่ดีเท่ากันกับการที่ต้องไม่ต้องกลับมาเวียน ไม่ต้องกลับมาเวียนเกิด ไม่ต้องกลับมาเวียนเกิดเวียนตายนี่แหละดีที่สุด ทำอย่างไรที่เราจะถึง ให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ให้ได้ หนทางแห่งการเดิน หนทางแห่งการเดินที่จะไปสู่มรรคผลนิพพาน มันก็มี แต่คนเรานี่มัน ถ้าตราบใดไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของ ภายในวัฏฏะสงสารมันก็ยังไม่เบื่อ เหมือนเราเบื่อตรงไหนแล้วก็ไม่อยากไป เบื่อ อาหารร้านนี้ก็ไม่อยากเข้า เบื่อสถานที่ตรงนี้ก็ไม่อยากไป อะไรที่เราเบื่อเนี่ยเราก็ไม่อยากไป เราก็อยากจะ เปลี่ยนที่ไป เปลี่ยนที่ไปมันก็ไปเจออีกนั่นแหละเพราะว่า มันก็เบื่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปทีนี้ถ้าเราเบื่อใน สังสารวัฏ มันก็จะไม่อยากกลับมา สู่สังสารวัฏอีก มันก็ต้องทำลายเชื้อ ทำลายเชื้อทำลายสายพันธุ์มันให้มันจบไป มันจะได้ไม่ต้องมามีเชื้ออีก วันนี้ลมฝนวันนี้ลมแรง ใบบงใบไม้ก็เต็มไปหมดเหมือนกัน โคมคามโคมคาม หลังคาสังกะสีมินชีดกับ ปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มเลยแรงลมกระแทก ใบมงใบไม้ก็ร่วงหล่นเยอะ ใบไหนที่มันเป็นใบเหลืองๆมันก็ลงก่อนใบ แห้งก็ลงมาก่อน ไอ้ส่วนใบเขียวใบอ่อนก็ยังทนอยู่ได้ก็ยังอยู่ไป เนี่ยมันเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งว่า คนก็ล่วงไปล่วงไป ตามวัย ตามวัยมัน อันไหนที่ แห้งเหี่ยวก็ร่วงลงมาที่ยังเขียวก็ยังอยู่ไป ยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงก็ยังอยู่กันไป แต่ที่มันหมดสภาพแล้วแก่แล้วก็ รอวันรอเวลา รอวัน รอเวลาที่มันจะ ทรุดโทรมเหี่ยวแห้ง ตายไปในที่สุดมันเป็นอย่างนั้น ทุกรูปทุกนาม อย่างตรงนี้คิดกันให้ได้คิดกันให้เป็นก็ดี ถ้าคิดไม่เป็นก็ พอคิดไม่เป็นมันก็ปล่อยจิตไปเรื่อยไปสนุกสนานเรื่อยไป ถึงเวลากินก็มากินกินแล้วก็เรื่อยเปื่อยไปอีก พักผ่อนหลับนอนเสร็จแล้วก็ไปอีกอย่างนั้นเรื่อยไป นั่ง หมดอายุไขกันไป โดยที่ไม่มี สาระแก่นสารหรือไม่มีประโยชน์อะไรกับ จิตวิญญาณเท่าไหร่นะ ก็เรียกมาเกิดมาชาติหนึ่งก็ ไม่ค่อย มีอะไรที่จะเป็นมรรคเป็นผลติดไป สู้กับคนที่เห็นทุกข์เห็นโทษมีความไม่ประมาท ตื่นขึ้นมาก็ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างพอสมควร ทำบุญให้ทานบ้าง ตามโอกาสอันควร แล้วก็อยู่อย่างตนไม่ประมาท ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของตัวเองรักษาจิตใจของตัวเอง อยู่เรื่อยๆอยู่เสมอๆมันก็ถือว่า โชคดีแหละคนอย่างนี้โชคดี แต่ในกรณีของคนที่ ปล่อยจิตปล่อยใจมันเรื่อยเปื่อยไปแบบโอ้ ดูเหมือนกับ ในหมู่หนอนแต่ละส้วมเลย ทำไมหนอนมันเยอะนะทำไมแมลงวันเยอะทำไมแมงหวี่เยอะ ทำไมมดปลวกมันเยอะ แล้วก็มาดูถึง คนเราก็เช่นเดียวกัน ทำไมที่ไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆที่เขาบอกว่าดีดีดีเนี่ย ทำไมถึงเยอะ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 นะ ที่มาเกิดเป็นคนก็น้อย ไอ้เกิดเป็นเทวดาก็ยิ่งน้อยใหญ่เป็นพรหมก็ยิ่งน้อยใหญ่ ยิ่งไปสู่มรรคผลนิพพานเป็นภริยะบุคคลก็ยิ่งน้อยใหญ่ขึ้นไปอีก เป็นอย่างนั้น ฉะนั้น เรื่องของคนเราเรื่องของตัวเนาะ นี่ก็ปรารภพูดกันไป ปรารภกันไปเฉยๆแหละนะ ใครจะคิดได้ก็ได้ คนไหนจะคิดได้ก็ได้ คนคิดไม่ได้ก็คิดไม่ได้ไป ก็ เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมก็เป็นไปอย่างนี้เอง กรรมของสัตว์โลก คนไหนจะคิดได้บ้างคนไหนจะคิดได้ก็ดีคิดไม่ได้ก็ปล่อยเป็นไป ไม่มีใครที่จะ มาดึงความคิดได้มา ฝึกฝนความคิดของตัวเองได้เป็นแต่ตัวเอง จะฝึกฝนตัวเองนั่นแหละ ถ้าเอาแต่ ความเพลิดเพลินไป ชีวิตมันไม่เพลิดเพลินกับเรา อายุขัยมันไม่เพลิดเพลินกับเรา เหมือนกับเรา เหมือนดวงตะวันเนี่ยไม่เพลิดเพลินอะไรกับเรา เกิดขึ้นมาก็วืดไปเรื่อยจนกระทั่งตกดิน หมดไปหนึ่งวัน ชีวิตมันก็ไม่ได้เพลิดเพลินกับเรามันก็ เกิดมาแล้วก็หมุนไปเรื่อย ไปหนุ่มไปเด็ก จากเด็กไปหนุ่มสาวหนุ่มสาวก็ไปแก่ไปเรื่อยไปจนถึงตาย มันก็หมุนไปเรื่อยไป บางทีก็ไม่ 20,000 กว่าวันไม่ถึง 30,000 วันก็มี แค่นี้เอง เกิดมาประมาณอย่างนี้ ก็ วันนี้ เป็นวันที่19นะ วันที่19เดี๋ยวก็จะหมดเดือนพฤศจิกาแล้ว เดี๋ยวก็เข้าไปธันวาเดี๋ยวก็ไปมกราปีใหม่ เนี่ยมันเร็วอย่างนี้แหละ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ ถวายผักถวาย ไข่มาเป็นเสบียง ของพระเณรที่วัด ก่อนฉันก็ต้องมานั่ง เพื่ออบรมจิตใจกันไป ทีเล็กทีละน้อยฝึกฝนกันไป อย่าพลาดโอกาสหรือว่าอย่าผัดเพี้ยน ก็ทำบ่อยๆเสมอๆเป็นอย่างนั้น เอาละเอาวันนี้ก็คง เท่านี้พอนะ